สจล.เตรียมสร้างโรงพยาบาลศูนย์นวัตกรรมทางการแพทย์ครบวงจรแห่งแรกในไทยและอาเซียนนะครับ แล้วก็เริ่มเปิดรับบริจาคจากประชาชนทั่วประเทศ ติดตามในสถานการณ์ข่าวรอบวัน มูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเตรียมสร้างโรงพยาบาลขนาด 60 เตียง บนพื้นที่ขนาด 14,000 ตารางเมตร บริเวณถนนกรุงเทพชลบุรีสายใหม่ เขตลาดกระบัง ใช้งบก่อสร้างรวม 900 ล้านบาท เริ่มรับบริจาคจากประชาชนทั่วไป 100 บาท กำหนดแล้วเสร็จ 2 ปี โดยจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์นวัตกรรมทางการแพทย์ครบวงจรแห่งแรกในไทยและอาเซียน
ก็เลยอยากจะเชิญชวนให้ ทุกท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะมาร่วมสร้างนะคะ ร่วมสร้างและเป็นเจ้าของโรงพยาบาลแห่งนี้ด้วยนะคะ
แต่ที่แตกต่างและน่าจะเป็นแห่งแรกของประเทศไทยก็คือ โรงพยาบาลแห่งนี้จะเป็นศูนย์สร้างเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการแพทย์ครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทยครับ